ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าข้าสาธุการพระนามของพระองค์ลูกขอบพระคุณพระองค์ในความรักมั่นคงของพระเจ้า ความรักของพระองค์เป็นของใหม่อยู่เสมอในทุกยามเช้า ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลาในค่ำคืนที่ผ่านมาที่เราได้นอนหลับพักผ่อนและเราได้ตื่นขึ้นด้วยกำลังเรี่ยวแรงและความสดใหม่ในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าทรงชำระและให้อภัยต่อความผิดบาปต่อการล่วงละเมิดทั้งสิ้นของเรา เพื่อที่เราจะเข้ามาอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่อยู่กับเรานั้นที่จะสอนเราทั้งหลายให้มีความเข้าใจในพระวจนะคำของพระองค์ ให้เราได้ยินพระสุรเสียงและเรียนรู้จากพระองค์ในเช้าวันนี้เพื่อที่ชีวิตของเรานั้นจะ ดำเนินอยู่ในทางและอยู่ในความชอบธรรมของพระองค์อยู่ในแผนงานและน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระวจนะคำของพระองค์นั้นที่จะสะท้อนให้เราเห็นว่าสิ่งใดที่เรา จำเป็นและควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข สิ่งใดที่เราจะทำให้ได้ดีกว่าเดิมพระองค์เจ้าข้าสอนเราให้เข้าใจถึงวิถีของพระองค์และให้หัวใจของเราจิตวิญญาณของเรานั้นที่จะมีความเชื่อฟังและดำเนินตามพระคำของพระองค์ให้เราเป็นผู้ที่มีสติปัญญาในการที่รู้ว่าสิ่งใดดีแล้วเราสามารถนำมาประพฤตินำมาปฏิบัติไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความรู้แต่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยพระองค์เจ้าข้าลูกอธิษฐานขอมอบเวลาในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
พระธรรมปฐมกาลบทที่ 21 พระเจ้าทรงเยี่ยมซาราตามที่พระองค์ตรัสไว้ และพระเจ้าทรงกระทำแก่ซารา ดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ ซาราก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้อับราฮัม เมื่อท่านชราตามเวลาซึ่งพระเจ้าได้ตรัสกับท่าน อับราฮัมตั้งชื่อบุตรชายที่เกิดผู้ซึ่งซาราคลอดให้ท่านนั้นว่าอิสอัค แล้วอับราฮัมทำพิธีเข้าสุนัตให้แก่อิสอัคบุตรชายนั้นเมื่อมีอายุ8 วัน ดังที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่ท่าน อับราฮัมมีอายุ100 ปีเมื่ออิสอัคบุตรชายเกิดแก่ท่าน นางซารากล่าวว่า พระเจ้าทรงกระทำให้ข้าพเจ้าหัวเราะ ทุกคนได้ฟังที่ได้ฟังจะพลอยหัวเราะด้วย นางกล่าวอีกว่าใครจะพูดกับอับราฮัมได้ว่าซาราจะให้เด็กกินนม แต่ดิฉันก็ได้คลอดบุตรชายคนหนึ่งให้ท่านเมื่อชราแล้ว เด็กนั้นก็เติบโตขึ้นและหย่านม และอับราฮัมจัดการเลี้ยงใหญ่ในวันนั้นเมื่ออิสอัคหย่านม แต่ซาราเห็นบุตรชายของฮากาคนอียิปต์ซึ่งนางคลอดให้อับราฮัมกำลังเล่นอยู่กับอิสอัคบุตรชาย นางจึงพูดกับอับราฮัมว่า ไล่ทาสหญิงคนนี้กับบุตรชายของนางไปเสียเถิด เพราะว่าบุตรชายของทาสหญิงคนนี้ จะเป็นผู้รับมรดกร่วมกับอิสอัคบุตรชายของฉันไม่ได้ อับราฮัมกลุ้มใจเพราะเรื่องบุตรชายของท่าน แต่พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า อย่ากลุ้มใจเพราะเรื่องเด็กนั้นและทาสหญิงของเจ้า ซาราขออะไรก็จงยอมตามที่นางขอเถิด เพราะชื่อของเจ้าจะสืบต่อไปทางเชื้อสายอิสอัค ส่วนบุตรชายของทาสหญิงนั้น เราจะกระทำให้เป็นชนชาติหนึ่งด้วย เพราะเขาเป็นพงศ์พันธุ์ของเจ้า อับราฮัมจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืด ให้ขนมปังและน้ำถุงหนังแก่ฮากา ใส่บ่าให้นางพร้อมกับเด็กนั้น แล้วให้ออกจากบ้านไป นางก็จากไปและพเนจร ไปในถิ่นทุรกันดารแห่งเบเออร์เชบา เมื่อน้ำในถุงหนังนั้นหมดแล้ว นางก็วางเด็กนั้นไว้ใต้พุ่มไม้แห่งหนึ่ง แล้วนางก็ไปนั่ง อยู่ห่างออกไป ประมาณเท่ากับระยะ ลูกธนูตก เพราะนางพูดว่า อย่าให้ข้าเห็นความตายของลูกเลย ขณะที่นางนั่งอยู่แต่ไกล เด็กนั้นก็จะเบ่งเสียงร้องไห้ พระเจ้าทรงสดับเสียงร้องของเด็กนั้น และทูตของพระเจ้าจึงเรียกฮากาจากฟ้า กล่าวกับนางว่า ฮากาเจ้าเป็นอะไรไป อย่ากลัวเลย เพราะพระเจ้าทรงสดับเสียงของเด็ก ณ ที่ที่เขาอยู่นั้นแล้ว ลุกขึ้นอุ้มเด็กนั้น เอามือจับเขาไว้ให้แน่น เพราะเราจะทำให้เขาเป็นชาติใหญ่ชาติหนึ่ง แล้วพระเจ้าทรงเบิกตาของนาง <coughs> นางก็เห็นบ่อน้ำแห่งหนึ่ง จึงไปเติมน้ำเต็มถุงหนัง และให้เด็กนั้นดื่ม พระเจ้าทรงสถิตกับเด็กนั้น เขาเติบโตขึ้นอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และเป็นนักธนู เขาอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารแห่งปาราน มารดาก็หาภรรยาคนหนึ่งจากประเทศอียิปต์ให้เขา ครั้งนั้นอาบีเมเลคและฟีโคผู้บัญชาการทหารของพระองค์ พูดกับอับราฮัมว่า พระเจ้าทรงสถิตกับท่านในทุกสิ่งที่ท่านกระทำ เพราะฉะนั้นบัดนี้จงปฏิญาณในพระนามพระเจ้าให้แก่เราที่นี่ว่า เจ้าจะไม่หักหลังเรา ลูกหลานของเราหรือชาติพันธุ์ในอนาคตของเรา แต่ดังที่เราภักดีต่อเจ้า เจ้าจงภักดีต่อเราและต่อแผ่นดินซึ่งเจ้าอาศัยอยู่นี้ อับราฮัมก็ทูลว่า ข้าพระบาทยอมปฏิญาณ เมื่ออับราฮัมร้องทุกข์ต่ออาบีเมเลกเรื่องบ่อน้ำที่ข้าราชการของอาบีเมเลกยึดเอาไป อาบีเมเลกตรัสว่าเราไม่รู้ว่าใครทำอย่างนี้เจ้าไม่ได้บอกเรา เราก็ไม่รู้เรื่องจนวันนี้ อับราฮัมจึงนำแกะและโคมาถวายแก่อาบีเมเลก ทั้งสองฝ่ายก็ทำพันธสัญญากัน อับราฮัมได้แยกลูกแกะตัวเมียจากฝูงไว้ต่างหาก7 ตัว อาบีเมเลกตรัสถามอับราฮัมว่า ลูกแกะตัวเมีย7 ตัวที่เจ้าแยกไว้ต่างหากนั้น หมายความว่า อะไร ท่านทูลว่า ขอฝ่าพระบาทรับลูกแกะตัวเมีย7 ตัวนี้จากมือข้าพระบาท เพื่อข้าพระบาทจะได้เป็นพยานเพื่อฝ่าพระบาทจะได้เป็นพยานแก่ข้าพระบาทว่า ข้าพระบาทได้ขุดบ่อน้ำนี้ เหตุฉะนั้นเขาจึงเรียกที่นั่นว่าเบเออเชบา เบเออเชบาแปลว่าบ่อน้ำ แห่งเจ็ดหรือบ่อน้ำแห่งคำสาบานนะครับเพราะว่าทั้งสองได้สาบานปฏิญาณกันไว้ เขากระทำพันธสัญญากันที่เบเออเชบาดังนี้แหละ แล้วอาบีเมเลกและฟีโคผู้บัญชาการทหารของพระองค์ก็กลับไปยังแคว้นชาวฟิลิสเตีย อับราฮัมปลูกต้นแทมริสไว้ที่เบเออเชบา และนมัสการออกพระนามพระเยโฮวาห์พระเจ้านิรันดร์ที่นั่น อับราฮัมอยู่ในแคว้น อาศัยอยู่ในแคว้นชาวฟิลิสเตียหลายวัน ครับมาแบ่งปันกันหน่อยครับว่า พี่น้องเราเรียนรู้อะไรกันบ้างครับในเช้าวันนี้ นะครับก็เรามาดูพระคำวันนี้ด้วยกันนะครับก็ เราได้ในเรื่องกันเรื่องหนึ่งนะก็คือที่บอกว่าพระเจ้า ทำตามพันธสัญญาใช่ไหมครับนะพระเจ้าเราได้เห็นว่า พระเจ้าทรงตรัสไว้อย่างไรนะพระองค์ก็กระทำให้เกิดขึ้นนะพระองค์สัญญาไว้อย่างไรสิ่งนั้นก็ เป็นไปอย่างนั้นนะครับ ถ้าอยากจะให้ดูว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะที่เราเรียนรู้ได้ในเรื่องของการที่พระเจ้า พูดยังไงก็เป็นอย่างนั้นแต่เราถ้าเรานึกดูเราเปรียบเทียบดูเราจะเห็นว่า มันเป็นความแตกต่างกับมนุษย์จริงๆนะครับเพราะในเหตุการณ์ในบทนี้ที่เราได้อ่านเราก็เห็นว่า มีการทำพันธสัญญากันระหว่าง อับราฮัมกับอาบีเมเลกด้วยนะเราเห็นว่านั่นคือมนุษย์ทำสัญญากันนะแม้ว่าจะตั้งใจกันดีแม้จะเจตนากันดี แต่สุดท้ายเราเห็นว่าพันธสัญญาที่นับกันไปถึงลูกหลานในอนาคตใช่ไหมนะ กับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าทำพันธสัญญายาวไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเราไม่อยู่แล้วพระเจ้าก็ยังสัตย์ซื่อที่จะรักษาพันธสัญญาของพระองค์นะแต่ในความเป็นมนุษย์อ่ะ คือพออับราฮัมไม่อยู่แล้วอ่ะรุ่นลูกหลานรุ่นต่อไป เขาก็ไม่ได้ว่าเขาจะปฏิบัติตามพันธสัญญาอันนั้นนะเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วเราลูกหลานของอับราฮัมนะก็คืออิสราเอลกับ ชาวฟิลิสเตียตอนหลังนั้นก็คือก็ตีกันมารบกันมาตลอด
รบกันมา
ใช่รบกันมาตลอด พระคัมภีร์ที่เราอ่านเลยนะเราเห็นว่านี่คือคำสัญญาของมนุษย์อะมนุษย์สัญญากันนั้นก็ไม่ได้จะรักษากันได้จริงๆโดยที่บางครั้งมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นความว่าเราตั้งใจจะผิดสัญญาด้วยนะเหมือนอับราฮัมเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่มันอยู่เกินการควบคุมของเขาไปแล้วนะอับราฮัมไม่อยู่แล้วแม้แต่ถึงหลายครั้งเราสัญญาเรารับปากเอาไว้แล้วในความเป็นคนน่ะ ถึงเวลาบางทีมันก็มีเหตุการณ์มันก็มีสถานการณ์ที่บางครั้งมันทำให้เราก็ไม่สามารถปฏิบัติหรือรักษาตามคำสัญญานั้นได้นะนั่นคือความเป็นมนุษย์ที่มันมีทั้งความจำกัดมันมีทั้งความอ่อนแอนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทเรียน ที่เราก็เห็นว่าหลายครั้งนั้น เขาจึงสอนกันว่าเราอย่าไปเที่ยวสัญญาอย่าไปเที่ยวรับปากอะไรกันง่ายๆกับใครนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่รู้หรอกอนาคตเราก็ทำตามสิ่งนั้นไม่ได้นะฮะเลยเหมือนที่พระเจ้าเองนะในพระคัมภีร์ก็จึงสอนเราไว้ว่า อย่าไปสาบานนะจริงก็ว่าจริงนะไม่ก็ว่าไม่นะไม่ต้องมา สาบานไม่ต้องมาอะไรกันนะแต่ว่า นะแต่เราเห็นว่าแต่ว่าถ้าพระเจ้าตรัสแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะทรงกระทำให้สำเร็จในความแตกต่างกันมนุษย์กับมนุษย์นะมนุษย์ตั้งใจอยากจะทำให้ได้ดีบางทีก็ทำไม่ได้แต่กับพระเจ้าเนี่ยถ้าพระองค์ตรัสแล้วแม้ดูมันจะเป็นไปไม่ได้ทางธรรมชาติแม้ดูแล้วมัน ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยแต่พระเจ้าก็สามารถที่จะกระทำได้นะฮะนั่นคือ มุมมองที่หนึ่งประเด็นแรกนะครับอีกเรื่องนึงนะ อันนี้เป็นคำถามที่เรา อ่านแล้วเนาะก็มีคำถามขึ้นมาไม่รู้พวกเรา มีคำถามกันไหมนะ นกคิดว่าหัวข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่าฮากาและอิชมาเอลถูกขับไล่เนี่ย มันมีความผิดพลาดนะ เพราะว่าถ้าอ่านดูในเนื้อหาเราจะเข้าใจว่า เด็กคนนี้เป็นเด็กเล็กใช่ไหมว่านางฮากาต้องอุ้มนะนางฮากาอุ้มแล้วก็วางไว้ที่พุ่มไม้ใช่ไหมครับแล้วเด็กก็ร้องคือถ้าเรานึกภาพเนี่ย มันต้องเป็นเด็กเล็กอ่ะ แต่ว่า ถ้าเราจำได้ว่าที่เราอ่านกันมาเนี่ย ตอนนี้อิชมาเอลคือตอนที่อิสอัคคลอดเนี่ยอิชมาเอลอย่างน้อยก็อายุประมาณสัก 10 กว่าปีแล้วนะตอนที่พระเจ้า มาปรากฏกับอับราฮัมให้ทำพันธสัญญา เรื่องของการเข้าสุนัตเนี่ยตอนนั้นอิชมาเอลยังไม่คลอดเลย ตอนนั้นอิสอัคยังไม่คลอดเลยอิชมาเอลก็อายุ13เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ หรือว่าตอนที่พระคัมภีร์บอกไว้นะก่อนหน้านี้ว่าฮากามีบุตรชายกับอับรามเนี่ยตอนนั้น อับรามอายุได้86ปีนะแล้วตอนมีลูกคืออิสอัคอับราฮัม มีอายุได้100ปี นะครับ86เพราะฉะนั้นอย่างน้อยตอนนี้14ปีแล้วนะครับแปลว่า หลังจากนั้นพระเจ้ามาปรากฏให้ทำพันธสัญญาก็คืออีก1ปีนะแล้วหลังจากนั้นนี่พระคัมภีร์บอกว่าหย่านมเราไม่รู้ว่าช่วงเวลาหย่านมนานแค่ไหนแต่อย่างน้อยเราเห็นภาพว่าอิชมาเอลไม่ใช่เด็กเล็กแล้ว นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ว่าพระคัมภีร์นางฮากามีลูกอีกคนหนึ่ง นะที่เป็นเด็กเล็กแล้วแต่ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้ระบุไม่ได้พูดถึงเอาไว้นะหรือว่ายังไงก็ตามนะแต่ว่าเอาเป็นว่านะก็ให้เห็นภาพว่าบางทีเวลาเราอ่านพระคัมภีร์แบบต่อเนื่องกันเนี่ยเราก็ จะพอจะเห็นภาพแล้วเราสามารถมีคำถามได้นะ แม้พอมีคำถามหลายครั้ง การมีคำถามจะทำให้เราคิดเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าบางครั้งเราก็ถามพระเจ้าตรงๆเลยแล้วเดี๋ยวพระเจ้าก็จะมี วิธีการวิธีมาสำแดงกับเรานะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งในพระคัมภีร์นะอธิบายนิดนึงว่าหลายครั้งเหตุการณ์ในพระคัมภีร์เวลาเราอ่านเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าบท นี้กับบทนี้มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันนะไม่ใช่บางครั้งไม่ใช่บอกว่าอยู่บทที่3แล้วเหตุการณ์ในบทที่4หรือบทที่5นั้นจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดหลังเหตุการณ์บทที่3นะบางครั้ง อันนี้อธิบายนอกเรื่องไปบางครั้งเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ แต่ละบทเนี่ยก็มีการเล่าแบบช่วงเวลาที่มันซ้อนกันนะบางครั้งก็มีการเล่าช่วงเวลาที่สลับกันด้วยนะเหมือนในพระธรรม กิตติคุณพระกิตติคุณของพระเยซูเนี่ยถ้าเราอ่านดูของสี่สาวก4คนเนี่ยบางทีเราก็จะเห็นว่าการเล่าเหตุการณ์บางครั้งมีการสลับกันนะเป็นเหมือนกับว่าสาวกคนไหนจำช่วงไหนได้แล้วก็บันทึกไว้นะอาจจะมีการหลงในเรื่องของรายละเอียดเวลาหรือเหมือนเวลาเราเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ต้องเล่าแบบต่อเนื่องกันมาเราเล่าเรื่องนี้เสร็จแล้วเรานึกได้เรื่องนี้เราก็เขียนเรื่องนี้ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาในพระคัมภีร์เนี่ยมันไม่ได้ว่าอันนี้และอันนี้มันจะต่อกันแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือผู้แต่งในพระคัมภีร์มีหลายคนเพราะฉะนั้นบางทีบทนี้เรื่องนี้ตอนนี้เวลามันจะมีการซ้อนเรียงกันนะแต่อย่างไรก็ดีอันเนี้ยเราสามารถนับเวลาได้เพราะพระคัมภีร์ก่อนหน้านี้ พูดถึงช่วงอายุที่ชัดเจนนะว่าอิสอัคเกิดมาตอนอับราฮัมอายุเท่าไหร่นะแล้วอิชมาเอลเกิดมาตอนอายุเท่าไหร่แล้วพระคัมภีร์อธิบายบอกว่าเป็นภาพให้เราเห็นเป็นภาพที่เด็กต้องอุ้มนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่คิดว่าเด็กคนนี้คืออิชมาเอล นะฮะแต่อย่างไรก็ดีนะไม่เป็นไรก็อันนั้นไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าเราสามารถตั้งคำถามกันได้นะครับนะ แล้วแต่ในเรื่องอิชมาเอลกับเรื่องอิสอัคเนี่ย เราก็เห็นว่า คือ ความเราเห็นอย่างหนึ่งนะคือความที่ ซารากับ นางฮากาใช่ไหมด้วยความที่แบบว่า ไม่ถูกคอกันมาตั้งแต่ต้นนะ ตั้งแต่สมัยไม่มีบุตรแล้วพูดเยาะเย้ยนะเราเห็นว่าก็เป็นเหตุให้เกิดความบาดหมางเป็นเหตุให้เกิดความไม่ชอบขี้หน้ากันนะถึงแม้จะมีการแตกกันออกไปถึงแม้จะมีการกลับมายอมกันเหมือนอยู่ด้วยกันดีแต่ในความไม่ชอบใจเนี่ยในความ ถ้าสมัยนี้เราอาจจะเรียกว่ารากขมขื่นนะคือยังมีรากขมขื่นต่อกันและกันอยู่อะ วันดีคืนดีไอ้รากขมขื่นนี่มันก็ทำงานขึ้นมานะวันดีคืนดีนะเรานึกภาพนะว่าก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ เด็กสองคนเล่นกันอ่ะ <laughs> มันเป็นภาพจริงๆมันเป็นภาพ ที่ดีนะใช่ไหมมันเป็นภาพที่สวยงามนะแต่แบบมันสามารถทำให้เกิดเป็นความคิดว่าเฮ้ยต่อไปสมบัติจะต้องแบ่งให้ไอ้ลูกคนนี้อะไรเงี้ยซึ่งความคิดอย่างเงี้ยเราเชื่อว่ามันมีผลมาจากรากขมขื่นที่มีอยู่ในใจในความไม่ชอบนางฮากาแล้วก็เลยไม่ชอบไปถึงลูกของนางฮากานะก็เลยไม่ชอบขี้หน้าพอคิดว่าสมบัติจะต้องถูกแบ่งไปให้ก็เลย นั้นก็ไล่ไว้ซะดีกว่านะนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องระมัดระวังนะว่าบางทีถ้าเรามีรากขมขื่นถ้าเรามี การไม่ชอบขี้หน้าหรือ ไม่ถูกใจใครอะไรนิดนึงเนี่ยบางทีเราอยากคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่อง เล็กๆเราก็ไม่ได้อะไรกันอีกนะแต่ว่าเราก็ปล่อยไว้ไม่จัดการกับมันเพราะว่าเหมือนต้นไม้อะถ้าเราฟันมันทิ้งไปแล้วนะเราตัดต้นไม้ตัดวัชพืชที่เราไม่ต้องการทิ้งไปแล้วแต่เรายังให้รากมันอยู่นะวันดีคืนดีมันก็รอฝนมันก็รอ แดดมันก็รอเวลาที่มันจะโตขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันไม่ได้ตายอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือมันเป็นความขมขื่นเป็น รากของความบาปรากของอะไรเหล่านี้ที่ยังมีอยู่ในชีวิตเราเนี่ยเราก็ อย่าคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ต้นเนี้ยมันตายไปแล้วแต่เราไม่จัดการกับรากคือสาเหตุของมันนะวันดีคืนดีมันอะไรมากระทบหรือได้รับน้ำเข้าไปอีกนิดหน่อยมันก็โตขึ้นมาได้นะมันก็สามารถส่งผลกับชีวิตของเราให้เราทำอะไรไม่ดีออกไปได้นะครับนะเหมือนเวลาเนี้ยก็นาง ซาราก็คิดอย่างนั้นแต่เราเห็นว่ายังดีว่าไอ้ครอบครัวนี้มีพระเจ้านะ <laughs> เรานึกดูว่าถ้าครอบครัวนี้ไม่มีพระเจ้า นี่ก็คงแบบวุ่นวายน่าดูนะอับราฮัมก็เครียดไม่รู้จะทำยังไงวะไอ้ข้างนี้ก็ลูกเหมือนกันนะเราเห็นว่าอับราฮัมก็รักลูกนะ ก็ไม่งั้นก็คงไม่มานั่งกลุ้มใจว่าจะทำยังไงแต่เมียก็รักนะรักครอบครัวด้วยรักลูกคือถ้าเป็นสมัยนี้ ก็คือแบบมันคือก็คือบ้านแตกอะไม่รู้จะจัดการยังไงนะแต่ว่าพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่ดีกับทุกคนจริงๆนะพระเจ้าก็ให้สิทธิ์กับนางซารานะโดยการที่ก็บอกอับรามว่าก็ภรรยาว่าไงเมียว่าไงก็เอางั้นแหละ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นเมียเจ้าก็ฟังเขา เอาตามเขาตามใจเขาไปเถอะนะแล้วแต่เราเห็นว่าและนี่คือสิ่งที่พระเจ้าไม่ใช่ว่า เฮ้ยให้ตามใจแล้วอีกข้างหนึ่งพระเจ้าก็ไม่ได้สนใจแต่พระเจ้าก็เป็นผู้ที่มาดูแลนะแล้วมาทำพันธสัญญามาปกป้องทั้งอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับนี่คือพระเจ้าที่ดีกับทุกคนจริงๆนะเป็นพระเจ้าที่แสนดีนะครับเราเห็นว่า อับราฮัมเองก็เหมือนจะมีความเชื่อนะเพราะว่าเราเห็นว่าคือในความกลุ้มใจของเขาที่มีอยู่พอพระเจ้ามาบอกปุ๊บอับราฮัมไม่เหลือความกลุ้มใจเลยโยนความกลุ้มใจทิ้งไปแล้วก็ ให้สองคนนี้ออกไปเลยนะให้แม่ลูกออกกันไปเลยแล้วก็ให้อะไรไปบ้างดูเลยให้ขนมปังกับน้ำหนึ่งถุงหนัง คือเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะเราจะไล่จะให้คนไปเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารในทะเลทรายอ่ะ ไม่มีอะไรให้เขาเลยนะไม่มีเสบียงว่าจะต้องนึกว่าจะต้องไปให้ถึงเมืองไหนหรืออะไรยังไงอ่ะเอาขนมปังเอาน้ำไปถุงนึง เนี่ย แล้วในสภาพของอย่างเงี้ยในความเป็นมนุษย์ มันก็เอาไปไม่รอดอ่ะสุดท้ายมันก็ไปจนถึงจุดที่
ใช่
ไม่มีอะไรจะกินแล้วอ่ะ
นี่พอมัน
<laughs> แล้วก็มันจนจะต้องแบบว่าจะตายแล้วต้องร้องอ่ะแต่
แล้วพี่ก็ว่าอับราฮัมใจร้ายไงพอถึงตอนนี้ว่าพี่ก็ไม่คิดพอน้องพูดถึงพี่ก็
นะ <laughs> คือถ้าเราจะมองว่าใจร้ายก็มองได้นะแต่เราจะมองเป็นแง่ดีมองเป็นแง่ดีก็มองได้คือมองว่าอับราฮัมมีความเชื่อนะวันนี้ถ้าพระเจ้ามาบอกว่า
ใช่
พระเจ้าบอกถ้าพระเจ้ามารับรองพระเจ้ามา บ่อเนี่ยเขาแล้วถ้าเราจำได้เนี่ยคือพระเจ้าเคยบอกอับราฮัมเหมือนกันนะว่าเขาก็จะเป็นชนชาติใหญ่ นะที่พระเจ้าจะให้อิชมาเอลเป็นชนชาติใหญ่นะเราจะมองว่าคืออับราฮัมเองก็มีความเชื่อ <coughs> ว่าเมื่อพระเจ้ารับรองแล้วว่าพระเจ้าจะให้เขาเป็น ชนชาติใหญ่ชนชาติหนึ่งนะพระเจ้าก็จะเป็นผู้ที่กระทำพระเจ้าก็จะดูแลเขานะครับใช่ไหมถ้าเราจำได้มีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้พระคัมภีร์เคยพูดเหมือนกันนะที่เรื่องของอิชมาเอลนะครับนะคือเมื่อพระเจ้ารับรองแล้วอับราฮัมมีความเชื่อแล้วอับราฮัมก็เลยเอาเท่านี้ไป <laughs> เดี๋ยวที่เหลือพระเจ้าดูแลเองนะเรามองเป็นแง่ดีก็ได้เรามองเป็นแง่ไม่ดีก็ได้นะ นั่นแหละนะเราก็เห็นความเชื่อของอับราฮัมนะแล้วเราก็เห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะว่าพระเจ้าก็ทำจริงๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย นั่นพระเจ้า ก็กระทำดีกับทั้งสองฝากทั้งสองฝ่ายแม้กับบุตรที่ไม่ได้อยู่ในแผนการไม่ได้อยู่ในพันธสัญญาของพระองค์ที่ต้องพระองค์ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกนะครับแต่และนั่นคือ พระคำที่เราอ่านกันไปในวันนี้นะมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวนะ เรื่องอีกเรื่องนึงนะเรื่องบ่อน้ำนะที่อยากจะให้เราเห็นว่าบ่อน้ำเนี่ย อับราฮัมบอกว่าอับราฮัมเป็นคนขุดเอง นะ เราเห็นว่าหลังจากการขุดของอับราฮัม ครั้งนั้นเนี่ย บ่อน้ำเนี่ยมัน ได้ให้น้ำมาตลอดมันไม่ได้ให้น้ำอยู่แค่ในช่วงชีวิตของอับราฮัม มันให้น้ำสืบต่อมาจนถึง ยุคของอิสราเอลแต่ละยุคแต่ละรุ่นจนกระทั่งเขาเป็นมีไม่รู้กี่กษัตริย์มีถูกตีพ่ายแพ้ตกเป็นทาสคือสารพัดบ่อน้ำของอับราฮัมเนี่ย ก็ยังตั้งอยู่ยังคงมีอยู่ยังคงได้เลี้ยงดูลูกหลานประชากรของเขานะครับเราเห็นว่า ในเรื่องบางเรื่องเนี่ยคือการลงทุนลงแรง การยอมทำเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่ชั่วคราวแต่มันส่งผลยาวไป แทบ ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานไม่รู้นานเท่าไหร่นะครับหลายเรื่องเหมือนกันนะเราถ้าเรามีสติปัญญานะเราทำ มันจะให้ผลที่มันเป็นนิรันดร์กาลนะครับวันนี้หลายสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเราไว้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะถูกสะสมไว้มันจะเป็นบำเหน็จรางวัลในสวรรค์นะมันจะเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์กาลนะครับให้เรามีความตั้งใจนะในบางครั้งเหมือนการขุดบ่อเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอ่ะ สมัยก่อนเครื่องมือก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนเดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับก็เขายังขุดกันได้แล้วก็ได้น้ำมาจนถึงทุกวันนี้นะชีวิตของเราก็เหมือนกัน เราเขียนภาพของแผ่นดิน ดูเหมือนถิ่นทุรกันดารแต่ข้างใต้มีน้ำเราสามารถขุดบ่อลงไปได้นะครับในพระเจ้าของเราพระองค์มีน้ำแห่งชีวิตให้กับพวกเราทุกคนนะแต่บางครั้ง <coughs> พระองค์ก็อยากให้เรา เป็นคนที่มีความเหมือนกับภาพของคนขุดบ่อคือมีใจที่แสวงหามีใจที่อยากจะขุดอยากจะค้นอยากจะต้องการพระเจ้ามากขึ้นเหมือนคนขุดบ่อนะครับหลายครั้งไม่ใช่ว่าเรามาเชื่อแล้ว แน่นอนเรามาเชื่อพระเจ้าเราได้รับน้ำแห่งชีวิตกันนะแต่ภาพบางครั้งน้ำเหล่านี้ มันยังไม่ได้ เหมือนกับว่าเหมือนภาพที่พระคัมภีร์บอกเราอีกภาพหนึ่งคือให้เราเป็นเหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลงในพระเยซูคริสต์เหมือนเป็นเหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลงไปถึงธารน้ำใต้ดินนะชีวิตของเราก็ต้อง ให้มันเติบโตในการหยั่งรากลงในพระเจ้าเหมือนกันนะครับเพื่อที่เราจะได้เกิดผลตลอดนะเพื่อที่เราจะเจอปัญหาเจออะไรเราก็จะไม่เหี่ยวแห้งไปเพราะว่ารากของเรานั้นลงไปถึงธารน้ำใต้ดินคือพระเยซูนะแต่ถ้าเราเป็นเหมือนต้นไม้ที่รากเรายังลงไปไม่ถึงธารน้ำเราเป็นเหมือนคนที่ขุดบ่อแล้วยังขุดไปไม่ถึงตาน้ำเนี่ยมันก็อาจจะมีน้ำมาบ้างแต่ว่ามันมีน้ำฝนมีน้ำอะไรแต่ว่ามันจะไม่ได้ไหลเอ่อล้นตลอดเวลาเหมือน ภาพของคนที่ขุดบ่อไปถึงตาน้ำภาพเหมือนของต้นไม้ที่ยากหลักลากหลังยังลงไปถึงธารน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็อีกบทเรียนหนึ่งนะก็หนุนใจพวกเราว่าให้เรา ทุกวันนี้ที่เราดำเนินกับพระเจ้าเนี่ยดีอยู่แล้วในการที่เราลุกขึ้นมาแต่เช้าลุกขึ้นมาแสวงหาพระเจ้ามาอ่านพระคำของพระองค์นะแต่ว่า อย่าคิดว่าพอแล้วนะให้เรา ดำดิ่งลงในพระเจ้าให้เราหยั่งรากลงในพระเจ้าให้มากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะเห็นถึงการเกิดผลและการดีมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรานะครับเอเมนไหมครับ เอเมน
บิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำที่ตรัสสอนเราในเช้าวันนี้ ที่ให้เราได้เข้ามาเรียนรู้ และตระหนักถึงท่าทีภายในใจของเรา ให้เรา เชื่อและไว้วางใจพระเจ้า ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงรักษาพันธสัญญา และพระเจ้าจะทำตามพันธสัญญาแน่นอน ให้เรามีความ เชื่อและไว้วางใจว่าพระเจ้าทรง เป็นผู้ที่สัตย์ซื่อ และพระเจ้าจะมีทาง ให้เราเสมอ นั้นได้หยั่งรากลึกลงไปในพระเจ้า เพื่อให้เรามีชีวิตที่เกิดผลกับพระเจ้าอย่างมากมาย ลูกขอบคุณพระองค์ พระวจนะคำในเช้าวันนี้ให้เรานั้น ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้สอนเราและก็ให้เราดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และขอฝากพี่น้องทั้งหลายไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธาของพระเจ้า ปกป้องเราคุ้มครองเราให้เรานั้นไม่ได้หลงผิด ถ้าเราหลงผิดขอให้พระเจ้านั้นได้ตักเตือนเราให้เรานั้นได้กลับใจใหม่พระองค์ และให้เรานั้นได้มีความยำเกรงพระเจ้า ลูกอธิษฐานวิงวอนขอในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
เอเมนเอเมน
น
เอเมน